เร็ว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 โอ้ Hermes Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีวัว เป็นรูปน้องวัวน่ารัก วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Pumpkin Art Town นะฮะ แหล่งเรียนรู้สร้างสรรค์แก่น้องๆ หนูๆ Welcome to Pumpkin Art Town โอ้ ระบบ Security เขาดีจังเลยนะ ดูสิ
อาเหยียบ
มีทั้งมาตรการป้องกันโควิด
โอเค
มีการฆ่าเชื้อที่เท้านี่ด้วย นี่อ่ะป๊าป๊าเข้าไปด้วย เออ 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 เร็ว เร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะอ่ะทำไมต้องจับราวด้วยล่ะลูกอ่ะเด้งมันดึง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 ที่ Pumpkin Art Town นี้นอกจากจะเป็น Playground เป็น Activity ของเด็กๆแล้วนะ มีหลายเฟสมากเลยนี่ มีในส่วนของโรงแรมนะฮะ มีในส่วนของร้านอาหาร แล้วก็มี Art Space นี่รวมถึงคาเฟ่นะ Pumpkin Spice Restaurant อ่าอันนี้คือโซน Pumpkin Art Town นะฮะ Pumpkin Art Space โซนนี้คือโซนที่เด็กๆมาทำศิลปะกัน นี่ที่จะมีทั้ง paint จาน paint เสื้อ วาดรูปต่างๆ ฝึกความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะอ้าว พาลินมาแล้ว พาคุณ
ก็ซีล่า
ศิลาโอ้โหไปกินข้าวกันก่อนลูก เดี๋ยวจะได้เข้าคลาสตอนบ่ายโมงกันไอศกรีมเนี่ย โอ้โอ้ยเลียเลยเหรอ เลือด เลือด มันคือเลือด
น้ำเยลลี่
ยาม มันคือเลือด ไหนพี่เฮอขอป๊าป๊าดูหน่อยซิว่าพี่เฮอร์มิสทำเป็นรูปอะไร อ่ะพักเบรกกินนม
Happy New Year
ไหน นี่เหรอ โอ้ เฮอร์มิส Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีวัว เป็นรูปน้องวัวน่ารัก นี่ฝีมือเฮอร์มิสใช่ไหม
ใช่
ไหนให้ป๊าป๊าดูซิว่าไอริสทำเป็นรูปอะไรลูก แสดงอุ้ยเป็นวัวเหมือนกันเลยอ่ะพี่ไอไหนพี่ไอถือหน่อยสิ เป็นรูปวัวเหมือนกัน Happy New Year ไอริส
นี่ไง วัวก็กินวัว
กินนมวัวอยู่ด้วย เยี่ยมมากลูก เอ๊ะ เออเขาเล่นกันยังไง เอ้ยน่าเล่นว่ะ เดี๋ยวจะเล่นมั่ง ไหนดูสิเขาเล่นยังไงกันเนี่ย
อ่ะดูพาคุณสิป๊าป๊าก็ดูเด็กเล่น
อย่างเงี้ยเออ เออเออเออ
เออ
เออ ปาคน ไฮไฟอะปาคน เออเด็กๆมาแล้ว
หนูไม่กลัวตก
เฮ้ยป๊าป๊า
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เฮ้ยป๊าป๊า เจ๊ดึงป๊าป๊าสิลูก เจ๊ดึงป๊าป๊าเลยเร็ว โอ้
หลังจากอาการบาดเจ็บตะกี้จากการหล่น ต้นทายาให้นะ เออ ยายี่ห้ออะไรไหนดูดิ
ยาหม่องวังพรมครับ
อ๋อ
เสลดพังพอน
<laughs> ขายของเนาะ
ก็ว่า
หนูคือคนแรกเลยที่อยู่ในโรงเรียน
เออ แก๊งร่วมฤดีมาครบแก๊งละ อาปีน ตะกุยขึ้นไปลูก ตะกุย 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 ตะกุยขึ้นไป หลังจากทั้งวัน หมดสภาพจ้ะ ป๊อกแล้วจ้ะ โอ้ ดูดิ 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 ป๊าป๊าขอหนึ่งแชะริมเจ้าพระยา สุดลูกหูลูกตาจริงๆ ชอบมากเลย